มหาราชะ อุบาสกผู้มีปัญญา พึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญา ผู้ป่วย ได้รับทุกข์ เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่า หนึ่ง ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใส อันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชา และข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้แจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ สอง ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใส อันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ สาม ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใส อันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ ว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติ ให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว อันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ นั่นแหละ คือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นสงฆ์ควรรับทักขิณา เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี เป็นสงฆ์ ที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ สี่ ท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยศีลทั้งหลาย ชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้า เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลที่ท่านผู้รู้สรรเสริญ ทิฏฐิไม่ลูบคลำ เป็นศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ดังนี้ มหาราชะ อุบาสกผู้มีปัญญา ครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญา ผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการนี้แล้ว พึงถามอย่างนี้ว่า ท่านมีความห่วงใย ในมารดาและบิดาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรายังมีความห่วงใย ในมารดาและบิดาอยู่ อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่าน จักกระทำความห่วงใย ในมารดาและบิดา ก็จักตายไป ถ้าแม้ท่าน จักไม่กระทำความห่วงใย ในมารดาและบิดา ก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่านจงละความห่วงใย ในมารดา และบิดาของท่านเสียเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เราละความห่วงใย ในมารดา และบิดาของเราแล้ว อุบาสกนั้น พึงถามเขาอย่างนี้ว่า ก็ท่านยังมีความห่วงใย ในบุตร และภริยาอยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรายังมีความห่วงใย ในบุตร และภริยาอยู่ อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดา ถ้าแม้ท่าน จะกระทำความห่วงใยในบุตรและภริยา ก็จักตายไป ถ้าแม้ท่าน จักไม่กระทำความห่วงใย ในบุตรและภริยา ก็จักตายไปเหมือนกัน ขอท่าน จงละความห่วงใย ในบุตร และภริยาของท่านเสียเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เราละความห่วงใย ในบุตรและภริยาของเราแล้ว อุบาสกนั้น พึงถามเขาอย่างนี้ว่า ท่านยังมีความห่วงใย ในกามคุณห้า อันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า เรายังมีความห่วงใย ในกามคุณห้า อันเป็นของมนุษย์อยู่ อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า กามอันเป็นทิพย์ ยังดีกว่า ปราณีตกว่า กามอันเป็นของมนุษย์ ขอท่านจงพรากจิต ให้ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิต ไปในพวกเทพ ชั้นจาตุมหาราชิกาเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเรา ออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้ว จิตของเรา น้อมไปในพวกเทพ ชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ยังดีกว่า ปราณีตกว่า พวกเทพ ชั้นจาตุมหาราชิกา ขอท่านจงพรากจิต ให้ออกจากพวกเทพ ชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว น้อมจิต ไปในพวกเทพ ชั้นดาวดึงส์เถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเรา ออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้ว และจิตของเรา น้อมไปในพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้ว อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า พวกเทพชั้นยามายังดีกว่า ประณีตกว่า พวกเทพชั้นดาวดึงส์ พวกเทพชั้นดุสิต ยังดีกว่า ยังประณีตกว่า พวกเทพชั้นยามา พวกเทพชั้นปรนิม นิมมานรดี ยังดีกว่า ประณีตกว่า พวกเทพชั้นดุสิต พวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ยังดีกว่า ประณีตกว่า พวกเทพชั้นนิมมานรดี พรหมโลกยังดีกว่า ประณีตกว่า พวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ขอท่านจงพรากจิต ให้ออกจากพวกเทพ ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แล้วน้อมจิตไปในพรหมโลกเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเรา ออกจากพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว และจิตของเราน้อมไปในพรหมโลกแล้ว อุบาสกนั้น พึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ แม้พรหมโลกก็ไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ยังนับเนื่องในสักกายะ ขอท่านจงพรากจิต ให้ออกจากพรหมโลก แล้วนำจิต เข้าไปในความดับแห่งสักกายะเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่า จิตของเรา ออกจากพรหมโลกแล้ว และเรา นำจิต เข้าไปในความดับสักกายะแล้ว มหาราชะ เราไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสก ผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้ กับภิกขุ ผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปี คือพ้นด้วยวิมุตติ เหมือนกัน ดังนี้